You can get some.
สวัสดีครับ ก็ มีคำถามเข้ามานะครับ ก็เลยทำให้วันนี้ผมต้อง คว้ารถมอเตอร์ไซค์ออกมาขี่นะครับ แล้วก็มาหาคำตอบ ให้กับเพื่อนๆกันอีกครั้งหนึ่ง ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ Yamaha PG-1 นะครับ ในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับ ว่าหลังจากที่ Yamaha ได้เปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้นะฮะ แล้วเราก็ได้มีคลิปที่แนะนำตัวรถไปแล้วนะฮะ ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยดูเนี่ยก็ลองย้อนไปดูคลิปเก่านะครับของ Rider Focus นะครับ ก็จะมีคลิปที่ผมพูดถึงตัวรถไปแล้วส่วนหนึ่ง รวมถึง การได้ขี่ในช่วงสั้นๆนะครับ แล้วก็นำมาบอกกล่าวกันไปแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ แต่นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อย่างที่บอกฮะพอมีคำถามเข้ามานะครับว่า Yamaha PG-1 เนี่ยรถในสไตล์นี้ในแบบนี้เนี่ยถ้าเอามาใช้ขับขี่นะครับในเมืองในชีวิตประจำวันเนี่ย ใช้แบบ city run เนี่ย จะเป็นยังไงบ้างนะครับ จะมีความคล่องตัวไหมจะมีความยากลำบากในการใช้งานบ้างไหมอะไรไหมนะครับ ก็ วันนี้ก็เลยทำให้ผมมีโอกาสนะครับ ได้เอา Yamaha PG-1 นะครับออกมา ขับขี่ในเมืองนะครับ วันนี้ผมก็ใช้เส้นทางนะครับที่ออกจาก บางนาตราดนะครับ ก็ไปรับรถเสร็จก็วิ่งออกมาแล้วก็วิ่งเข้าเมือง ก็ไป รับจัดการมื้อเที่ยงนะครับ เป็นข้าวซอยที่บรรทัดทองนะครับ ร้านฟ้าห้ามนะครับ ร้านดังๆเลย ก็จริงๆแล้วร้านนี้ดังมากที่เชียงใหม่นะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปเชียงใหม่ เราอยู่กรุงเทพก็เลยไปที่นี่นะครับ ที่ไปเส้นนี้ก็ส่วนหนึ่งเพราะมันเป็นเส้นทางที่มีการจราจรนะครับ ที่ค่อนข้างแออัด เรียกได้ว่ารถเยอะเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็เราใช้เส้นทางนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ มุ่งออกมาไป หัวลำโพงนะครับ ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ที่มีการจราจรที่เรียกได้ว่า เป็น เป็นจราจรในเมืองจริงๆนะครับ ที่เราได้เจอได้เจอกันนะครับ ก็พอไปที่หัวลำโพง นะครับ แล้วก็กลับออกมานะฮะ ทั้งวันวันนี้ที่เราได้ขับขี่อยู่ ได้ใช้ชีวิตอยู่กับ Yamaha PG-1 นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะตอบคำถามทีละข้อนะครับ เอาเรื่องนี้ก่อน เอ่อเรื่องของ เอ่อ รถแบบนี้พอขี่ในเมือง เมื่อยไหมนะครับเนี่ยคำถามที่มีมาที่ถามอยู่ในคราวก่อนนะครับถามผมมา คือต้องบอกอย่างนี้นะครับ คือ Yamaha PG-1 เนี่ยถูกออกแบบมานะฮะให้มี สไตล์เป็นรถ ที่ใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับเรียกงั้นดีกว่านะครับจะบอกว่าเป็นรถลุย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คงไม่ได้นะครับเรียกว่าใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับจริงๆแล้วก็ถูกออกแบบมาใช้ได้ทั้งในเมืองและก็นอกเมืองนะครับทั้งทางขรุขระบ้างทางทุรกันดารบ้างนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เป็นรถอเนกประสงค์นะครับเรื่องของท่านั่งของรถคันนี้นะครับ เอ่อเอาตั้งแต่ท่านั่งก่อนนะครับ ด้วยความที่รถมีความสูงไม่มากนะครับนะครับผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรเนี่ยเวลานั่งคร่อมไปเนี่ยสามารถที่จะวางเท้าทั้งสองข้างนะครับเต็มพื้นเลยเต็มเท้าเลย วางได้อย่างสบายๆนะครับแล้วก็ ที่ถามเรื่องท่านั่งเนี่ยเพราะว่ามีคนบอกว่าเรื่องเบาะเนี่ยเห็นแล้วค่อนข้างจะเล็กนะครับนั่งแล้วเป็นยังไงเวลาขับขี่นานๆขับขี่ในเมืองเมื่อยไหมนะฮะต้องบอกอย่างนี้นะครับถ้าเราสังเกตดีๆนะครับในช่วงเบาะของกับคนขับขี่เนี่ยของ Yamaha พี จี วัน เนี่ย จะมีช่วงเว้านะครับอยู่นิดนึงตรงนี้นะฮะสำหรับตัวผมเนี่ยที่แบบไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยเวลาขึ้นคร่อมเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเป็นตัวที่รับก้นได้พอดีนะครับแล้วก็ในตำแหน่งท่านั่งนะครับองศาแฮนด์กับเท้านะครับ ที่ balance เรียกได้ว่า ขี่แล้วเนี่ยไม่เมื่อยเลยนะครับถ้าเราสังเกตดีๆนะครับตอนที่ขี่เนี่ยตอนที่นั่งขี่เนี่ยตำแหน่งของเบรกแล้วก็เกียร์นะครับ ปลายเท้าเนี่ย จะคล้อยไปข้างหลังนิดนึงนะครับจะเยื้องไปด้านหลังนิดนึงนะครับซึ่งตรงนี้ ทำให้เรา ไม่เมื่อยแล้วก็สามารถที่จะ เปลี่ยนเกียร์นะครับได้ง่ายนะครับ ฝั่งขวาที่ใช้เบรกหลังก็เหมือนกันนะครับ นิดเดียวนะครับองศาเขาจะรับกับตำแหน่งท่านั่ง ประกอบกับตำแหน่งของแฮนด์นะครับที่มีความสูงขึ้นมา ไม่มากนะฮะ ก็คือพอองศาแฮนด์เนี่ยไม่ได้สูงมากเนี่ยเรารู้สึกว่าศอกเนี่ยไม่ได้ถูกยกขึ้นมาแบบจนตั้งชันนะครับมันก็เลยทำให้ ไม่เมื่อยนะครับในการขับขี่ นะฮะ เออโดยสรุปเลยนะครับวันนี้ที่ขี่มาทั้งวันเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องของท่านั่งถามว่าเมื่อยไหมตอบเลยนะครับว่า ไม่เมื่อยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับ รถยังมีความคล่องตัวค่อนข้างสูงนะครับก็คืออย่างที่บอกครับตำแหน่งแฮนด์ไม่ได้สูงมากนะครับแล้วแฮนด์เนี่ยที่เราดูเนี่ยมันเหมือนกับ จะกว้างนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ย ตัวเวอร์ชันใหม่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะขยายขึ้นมา นิดเดียวไม่กี่มิลนะครับมีความยาวจาก ในเวอร์ชันเก่าเนี่ยนิดเดียวนะครับแล้วก็เรียกได้ว่า ไม่มีผลกับการ ซิกแซกซอกซอนกับการมุดนะครับใน การจราจรที่แออัดนะครับเรียกได้ว่า ได้ง่ายมากๆเลยนะฮะ ถามว่าเมื่อยไหมตอบเลยครับว่าไม่เมื่อย แล้วก็ใช้งานในเมืองได้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับด้วย เวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ทาง Yamaha นะครับได้ปรับปรุง นะครับในส่วนของ Yamaha PG-1 นะครับขึ้นมานะครับ หลักๆเลยนะฮะก็คือ เรื่องของ ยางนะครับที่เปลี่ยนลายดอกยางใหม่นะครับซึ่งตัวเก่าถ้าเราเคยขี่นะครับถ้าใครเคย ขี่หรือว่าใครเคยดูในคลิปเก่าก็จะเห็นว่า เวลาขี่ไปเนี่ยยางเนี่ย แค่ขี่บนถนนดำเนี่ย จะค่อนข้างมีเสียงดังนะฮะแต่พอเปลี่ยน ดอกยางลายใหม่มาเนี่ยนะครับเสียงดังก็ลดลงไปนะครับ นอกจากเรื่องของเสียงดังแล้วนะครับเรื่องของลายดอกยางที่มีเม็ดยางที่กว้างขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้การยึดเกาะถนนดีขึ้นใช้คันเร่งหนักๆใช้เบรกแรงๆจังหวะที่รถข้างหน้าเบรกกระทันหันหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เรียกได้ว่า มีรถมีความเสถียรมากขึ้นจากตัวเดิมอย่างเห็นได้ชัดนะครับ นั่นนอกจากเรื่องของเบรกเรื่องของยางแล้ว ยังเป็นเรื่องของโช้คอัพหน้าที่ขยายขึ้นมานะครับ ทำให้มีการ รองรับนะครับ แรงซับ มีการรองรับแรงกระแทกนะครับได้ดีมากยิ่งขึ้นทำให้รถเนี่ยมีความเสถียรมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือ จุดเด่นหลักๆเลยนะครับที่ที่ หลังจากการที่ผมได้ลองขี่ในวันนี้แล้วเราได้เห็นได้อย่างชัดเจนนะฮะ นะครับ ก็เรียกได้ว่าส่วนประกอบนะครับในช่วงหน้าที่ถูกออกแบบแบบมานะครับไม่ว่าจะเป็น ที่ถูกปรับปรุงมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องยางดิสเบรกโช้คอัพหน้านะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวที่ ทำให้ รถเนี่ยมีความเสถียรมีความมั่นคงนะครับแล้วก็เรื่องการขับขี่นะครับบอกได้เลยว่า ไม่ว่าจะใช้งานในเมืองเป็น city run หรือว่าจะใช้งานนะครับสำหรับขับขี่เดินทาง สามารถขับขี่ได้อย่างมั่นใจนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับตัวหนึ่งที่ผมชอบเอามากๆเรื่องของตัวเรือนไมล์หน้าปัดนะครับที่ พัฒนาขึ้นมานะครับ เป็นดิจิตอลนะครับตัวนี้เนี่ยทำให้เรา มองเห็น ได้ชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เกียร์เรื่องของรอบเครื่องยนต์แล้วก็เรื่องของระยะทางตัวเลขต่างๆนะครับที่อยู่แสดงอยู่บน แผงหน้าปัดนะครับบนจอตัวนี้นะครับซึ่งจะต่างจากตัวเก่านะครับ รวมถึงนอกจากจะเป็นดิจิตอลแล้วเนี่ยการปรับองศานะครับที่รับ กับสายตานะครับอย่างวันนี้ที่เราขี่ไปเนี่ยในตอนช่วงเที่ยงๆนะก็ผมก็ลองสังเกตดูชำเลืองมองนิดเดียวก็เห็นได้ชัดนะครับ ตำแหน่งของแสงที่ตกกระทบเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ มีการรบกวนนะครับบนแผงหน้าปัดตัวนี้เลย นะฮะ ก็ ต้อง อ สรุปกันให้ฟังนะครับ ตั้งแต่คำถามที่ถามมาแล้วก็รวมถึงสิ่งที่ได้เจอเจอด้วยในวันนี้ด้วยนะครับต้องบอกเลยว่า Yamaha PG-1 นะครับเป็นรถที่ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานอเนกประสงค์จริงๆนะครับไม่ว่าจะใช้งาน ในเมืองเดินทางท่องเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคุณสามารถที่จะ ไปได้อย่างมั่นใจนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะคือวันนี้เนี่ยตั้งแต่ตอนที่ออกมาเนี่ย ผมเติมน้ำมันนะครับ เต็มถัง นะครับ ตอนนี้ ผมขี่ไปทั้งหมด ระยะทางนะครับ เกือบ หกสิบ กิโล นะครับ น้ำมันลงมาขีดเดียว นะฮะ ก็ เรื่องความประหยัดไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวนี้ก็ยังคง เป็นเอกลักษณ์ของ Yamaha PG-1 อยู่นะครับ อย่างตัวเก่าถ้าจำไม่ผิดเวอร์ชันที่แล้วเนี่ย ผมเคยขี่ไปมัน ตอนที่ขี่เดินทางนะขึ้นเขาใหญ่รู้สึกว่าจะได้ ห้าสิบสอง กิโลลิตรนะครับ ตัวนี้ผมก็เชื่อว่าไม่ต่างกันนะครับ แล้วเดี๋ยว ยังไม่จบเพียงแค่นี้ เดี๋ยวผมจะเอา Yamaha PG-1 เนี่ยไปเดินทางยาวๆกันอีกสักรอบหนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังอีกครั้งนะครับ ส่วนคำถามที่ถามมานะครับ เรื่องของโอเคตอบไปแล้วนะขี่ในเมืองไม่เมื่อยๆนะครับตอบไปแล้ว แล้วคำถามที่ถามมาในส่วนอื่นๆนะครับ ว่าตัวนี้ ถ้า มีความแตกต่างนะครับ จากเวอร์ชันเดิมยังไงเมื่อขับขี่เดินทาง ไกลในสภาพเส้นทางต่างเดี๋ยวผมจะพยายามไปในเส้นทางเดิมเพื่อยังจำความรู้สึกเดิมได้อยู่นะครับ แล้วจะลองเปรียบเทียบแล้วนำข้อมูล มาบอกกันว่า Yamaha PG-1 ในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า เปลี่ยนไปยังไงบ้าง นะครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งที่นำมาบอกกล่าวกันสำหรับวันนี้นะครับ สั้นๆนะฮะโอเคสำหรับ เพื่อนๆนะครับ ใครที่มีข้อสงสัยยังมีความ อยากรู้เรื่องของ ตัวรถนะครับ ในส่วนอื่นๆของญาติ Yamaha PG-1 นะครับ ก็ ข้อความเข้ามาถามเข้ามา เดี๋ยว เดี๋ยวมีโอกาสมีเวลาผมจะเอาข้อมูลนำมาบอกกล่าวกัน แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่ติดตาม Rider Focus มาโดยตลอดนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ